ยืนแล้วก็ต้อง
มาดูครับ
เราต้องจำให้ได้ว่าเรายืนสบายแล้วก็มีท้องแขนสองข้างแตะลำตัว
แนบลำตัว
อืม
เพื่อมีที่พักพิง
อืม
ใกล้ๆมันอยู่ที่ backswing ฮะ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกครั้งเนี่ย
เท่แน่นอน
การพัตต์จะเหมือนกันทุกครั้ง
อย่างเท่ครับ
ครับ
แล้วเวลาพัตต์ภายใต้ความกดดันนะจะพลาดน้อย
มาช่วงโหดบ้างหาบ้างครับ
อื
อืมนะฮะไปซ้อมกันเยอะๆเหมือนเดิมนะครับโหดบ้างฮาบ้างครับ
ม
บ้างครับ
วันนี้นี่มันเกิดอะไรขึ้นไปชมครับ
เรื่องเกิดอะไรขึ้น ครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นไปชมครับ
โหดบ้างฮาบ้าง
เจ็บครับ
ดูครับหนุ่มคนนี้ฮะ
ครับ ครับดูกันครับ
เข็น มอเตอร์โอ้โหรถให้ญ่ครับ
โอ ยลงพื้นเลยครับ
เป็นพันซีซีแล้วมั้งอย่างเงี้ย
เหมือนจะขึ้นเนินไปซ่อมมาฮะแล้วมันจังหวะขึ้นโอ้ยล้มอีกทีนึงฮะสองดอก
มาครับ มันไม่ยอมไป อ ร่อยลงพื้นเลย
ดูอีกครั้งฮะ
ครับ
จังหวะขาตั้งมันไปโดนนะครับแล้ว
มาครับ
โอ้รถ
ล้มลงไปฮะรถนี่พัง
ลงลงไปเก๋
หนักมาก
แล้วนะเสียหายนะ
เกเลยทีเดียวเนี่ย
จะไปเอาขึ้นนะข้ามไปปั๊บ
จะไปยกขึ้น
อาจจะยกขึ้นนะเกี่ยวแฮนด์โป๊ะเรียบร้อยหน้าขมำ
โอ้โห
แล้วก็มาแล้วเรียบร้อยเลย
อันนี้ครับ วิธีเปิดนะฮะโดดร่ม
โดดร่ม อ่า
ที่นี่
ลงกลางสนามครับ
ครับดูครับ
มาอย่างสวยงามครับ
ดูครับ
แม่จังหวะลงมันนิดนึงฮะ
ดู ก็เกี่ยวครับ
ไปเกี่ยวธง
มันไปเกี่ยวคนครับดูครับ
ลองครับ
โอ้โห
เกี่ยวธงไหม้
โอ ย
คนไปโดนธงเกี่ยวฮะนี่ดูดูด้านซ้ายนั่นนะฮะไปโดนตรงขาครับล้มเลยครับอันนี้ฮะมาดูครับเดินลง
เต็ม กระบาลเต็ม หัว เต็มหนักกระบาลจริงๆโอ้ยอ
โอ้ เอามือจับกิ่งไม้จะห้อยครับ
ร่อย
โอ้กิ่งมันกิ่งเล็ก
เรียบร้อยฮะสภาพ
กิ่งมันเล็ก
อร่อยลงน้ำแล้ว
อันนี้ฮะ บาสครับจะดังโชว์ครับ
อ ร่อย
ขึ้นไปแล้วครับอือหือ เจ็บฮะ จังหวะมือจะ
จะโหน
ง้างแป้นอ่ะแล้วจะเอา
โอ้
อ่า
คาไว้ไงแล้วมือมันหลุดฮะสาวคนนี้ครับลาวดอฟฮะ
อ่า ยิ้มอ่ะ
ลาวดอฟปั๊บโอ้โหจังหวะ
ไม่ครบรอบ
โอ
จ้ริงๆกะว่าสวยงามครับตอนซ้อมมาดีครับแต่ตอนถ่ายทำ
ยดู นะเกินกันครับ
เกินเกินรอบป่ะ
ไม่
เกิน
ไม่
ดีแล้ว
นี่เหมือน
ไม่มี
ดูครับ
จะเกิน
ขาดกับเกินนะไม่พอดี
โอ้โห
ดีนะหัวไม่โดน
โอ้
ดูวันนี้ครับ
อะไรเนี่ย
ปูผ้ามาครับปุ๊บจะแต่นึกว่าจะจะ
เอ้า
หัวที
ปูแบบหลังคาครับเป็นเหมือน waterproof อะ
ไม่รู้เรื่องครับ หล่น
อืม
แล้วแล้วลืมไปฮะว่าสุดทาง
ไม่ดูทางเลยไม่ดู
สุดทาง
แล้วฮะล่วงฮะ
คือไอ้ที่ม้วนมันยังอยู่ไง
เรียบร้อย
ฮะ คนนี้ครับเปิดน้ำครับแล้วมันวิ่งนะฮะปืนฉีดนะครับ
ครับ
มันแรง
มันแรงครับดู
กลัว
อ่า
ครับแต่มันแรงไม่เป็นไรฮะแต่มันดันไปแรงตรง
เอ้ยจุก
ตรงไหน
ตรงจุดยุทธศาสตร์ดูครับตีครับ ปัก
จุก
โอ้โห
เสียเลย
เป็นภาพที่มีชีวิต
อย่าหาทำแล้วครับ
เสียงพุ่งออกมาเลยเจ็บไหมฮะ
ซุ่มซ่ามจริง
สายเป็นไรเปล่าเนี่ย
จุก
ไม่รู้เรื่องซุ่มซ่ามแบบไม่รู้เรื่องเลย
โอ้จุกด้วยเลย นะฮะเรียกว่าสุดๆเลยทีเดียวอ่ะแจกเสื้อลีนิงสองตัวที่เคยผู้ชมเข้าไปตอบคำถามแฟนเพจสปอร์ตทิปแชร์คลิปโปรโมทไปในเฟซบุ๊กคุณนะครับแล้วก็รอลุ้นเสื้อลีนิงนะฮะ
แชร์คลิปโปรโมทในเฟซบุ๊กครับ อะไร
ทำไมคนโบราณถึงไม่วางพวก เครื่องรางของขลังไว้ที่พื้น
ก็ให้ความเคารพนับถือ
เพราะว่า คนโบราณเขาถือ
เลยไม่วาง
ยังไม่ได้อีก
เลยไม่วาง
ยังไม่ยังไม่ได้อีก
ก็ถือผู้วางก็ถือเลยไม่วาง
คนโบราณเขาถือ เครื่องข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 ลังเขาไม่วางกับพื้นนี่เพราะคนโบราณเขาถือ
โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ
เอาไม่อยู่แล้วคุณผู้ชมเลยไปก่อนเลยครับ
เจอกันใหม่วันอาทิตย์เวลาห้าทุ่มสิบนาทีลาไปก่อนสวัสดีครับ